ประวัติ อารยา เอ ฮาร์เก็ต อารยา เอ ฮาร์เก็ต มีชื่อเล่นว่า ชมพู่ และมีชื่อเต็มว่า อารยา อัลเบอร์ตา ฮาร์เก็ต เกิดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2524 เป็นลูกสาวคนเดียวของ นายเจมส์ อัลเบิร์ต ฮาร์เก็ต และนางวารี หน่อแก้ว จบการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนวิมลทิพย์ ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนการมณี ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบดินทร์เดชา ระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยรังสิต อารยา เอ ฮาร์เก็ต เข้าสู่วงการเมื่อปี 2541 ขณะอายุได้ 17 ปี จากการประกวด มิสมอเตอร์โชว์ ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับเข็ม รุจิรา ช่วยเกื้อ ต่อมาได้รับการทาบทามจากรำพา ภิรมย์ภักดี ผู้เขียนบทประจำบริษัทดาราวิดีโอ ให้มาทำการทดสอบหน้ากล้อง และผ่านการทดสอบในที่สุด ก่อนจะได้เซ็นสัญญากับบริษัทดาราวิดีโอ และได้เล่นละครเรื่องแรกคือ เพลงพราย ทางช่องเจ็ดสี ประกบกับ บี สวิท เพชรวิเศษสิริ จากนั้นชมพู่ก็มีผลงานการแสดงต่อเนื่องมาโดยตลอด ก่อนจะมาโด่งดังจากบท แอนนี่ ในละครเรื่องดัง หมอลำซัมเมอร์ โดยเธอได้ร้องเพลงประกอบด้วย และยังได้รับโอกาสให้มาร้องเพลงประกอบละครอีกหลายต่อหลายเรื่องจนมีชื่อเสียง ชมพู่เกือบจะได้เป็นตัวแม่ของช่องเจ็ดจากบท รินรดา ในละครดาวเปื้อนดิน ที่ประชันบทบาทกับ นุ่น วรนุช จนชมพู่ได้รับคำชื่นชมมากมายในเรื่องฝีมือการแสดง แต่สุดท้ายแล้ว ชมพู่ก็ตัดสินใจย้ายช่อง จากช่องเจ็ด ดาราวิดีโอ ไปเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องสาม และทำให้เธอเป็นดาราแถวหน้าของประเทศไทย ถึงขั้นเป็นซุปตาร์ จากบท เรยา ในละครเรื่อง ดอกส้มสีทอง และมีผลงานละครอื่นๆตามมาอีกหลายเรื่อง ชมพู่ถือเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ โดยเธอผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานละคร ภาพยนตร์ ละครเวที พรีเซนเตอร์โฆษณา นักร้อง นักพากย์การ์ตูน และงานพิธีกร ซึ่งแต่ละงานเธอก็สามารถทำได้ดีมากอีกด้วย ชมพู่มีผลงานการแสดงละครแล้วมากกว่า 43 เรื่อง ภาพยนตร์อีก 2 เรื่อง รับพรีเซนเตอร์โฆษณามาแล้วมากกว่า 53 ชิ้น มีผลงานการร้องเพลง 24 เพลง เคยเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ 16 เพลง นอกจากนี้เธอยังเคยสวมบทเป็นนักพากย์ภาพยนตร์การ์ตูนอีกด้วย ในส่วนด้านงานพิธีกร ชมพู่เคยรับหน้าที่เป็นพิธีกรมาแล้ว 17 รายการ นอกจากนี้ยังเคยแสดงละครเวที ในเรื่องม่านประเพณี รับบทจู้อิงไข และเรื่องเรยาเดอะมิวสิคัล รับบทเรยา ซึ่งเป็นบทที่เธอเคยได้รับในละครสุดแซ่บ และยังเป็นละครที่สร้างชื่อให้เธอ จนชมพู่กลายมาเป็นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย จากเรื่องดอกส้มสีทองอีกด้วย ชมพู่เคยได้รับรางวัลการันตีผลงานมากมาย อาทิเช่น รางวัลนักแสดงนำหญิงเมฆขลา มหานิยม จากรางวัลเมฆขลา ครั้งที่ 24 จากละครเรื่อง ดอกส้มสีทอง ทางช่อง 3 รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากรางวัลนาฏราช ครั้งที่ 3 ประจำปี 2554 จากละครเรื่อง ดอกส้มสีทอง ทางช่อง 3 รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดนิยม สาขาภาพยนตร์ จากเรื่องคุณนายโฮ จากท็อปอวอร์ด 2012 ในด้านธุรกิจส่วนตัว ชมพู่ยังได้เปิดร้านทำผมชื่อ เซเลบรูม ย่านสุขุมวิท 24 เปิดร้านขายตุ๊กตา บลาย ชื่อเดอะดอนเฮาส์ที่สยามพารากอน และเจ้าของธุรกิจเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาว อีกทั้งเธอยังเป็น brand ambassador ของ L'Oréal Paris Makeup และเป็นตัวแทนจากเมืองไทยที่ไปร่วมในการเดินพรมแดง เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปี 2013 ปี 2014 และปี 2015 จนได้รับรางวัลประจำปี 2557 กลับมาด้วย รางวัลที่ชมพู่ได้รับ เป็นรางวัลที่มอบให้แก่ดารา นางแบบที่มีเครื่องแต่งกายดีเยี่ยมที่สุดในงาน ชีวิตส่วนตัว วันที่ 23 ธันวาคม 2557 ชมพู่ถูกแฟนหนุ่ม น็อต วิสรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ เจ้าของธุรกิจหลอดไฟเรเซอร์ แฟนหนุ่มที่คบหาเป็นแฟนกันมาอย่างยาวนานมากกว่า 6 ปี สร้างเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน สวมแหวน8 กะรัตที่บ้านพักของพี่สาวฝ่ายชาย ย่านราชบูรณะ โดยบรรยากาศการขอแต่งงานในครั้งนี้ เป็นไปอย่างโรแมนติก ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนสนิทและครอบครัว วันที่ 8 เมษายน 2558 ชมพู่ได้จัดพิธีจีนกับแฟนหนุ่ม น็อต วิสรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ โดยจัดขึ้นแบบส่วนตัวภายในครอบครัว ชมพู่ได้เปิดตัว The Good News หนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ซึ่งจัดทำแจกเป็นของขวัญที่ระลึกให้แฟนคลับและคนทั่วไปก่อนงานแต่งงาน วันที่ 6 พฤษภาคม 2558 ชมพู่ อารยา กับน็อต วิสรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ จัดพิธีมั่นแบบไทยในช่วงเช้า ณ โรงแรม เดอะเพนนินซูล่าบางกอก กับทีม Rhythm of Beautiful โดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมแสดงความยินดี วันที่ 10 พฤษภาคม 2558 มีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของ ชมพู่ อารยา และน็อต วิสรุต ซึ่งจัดขึ้นที่ห้องแอทธินีคริสตัลฮอลล์ โรงแรมพลาซ่าแอทธินีแบงคอก ทุกสิ่งเป็นไปอย่างหรูหรา อลังการ ในธีม Melody of Love โดยมีครอบครัวและเพื่อนในวงการร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง